ฟังนะมึง ถ้ามึงยังตั้งเป้าหมายแบบเดิมๆ ที่ไม่มีอะไรชัด ไม่มีอะไรท้าทาย ไม่มีอะไรที่ต้องแลก มึงไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตได้หรอก เป้าหมายที่ไม่มีแผน ก็แค่ความฝันในตอนกลางวัน เป้าหมายที่ไม่ลงมือทำ มันคือเรื่องโกหกที่มึงหลอกตัวเองทุกวันว่า กูยังมีหวัง ทั้งที่จริงมึงยังย่ำอยู่ที่เดิม คนที่มันสำเร็จจริง ๆ บนโลกนี้ มันไม่เคยนั่งรอแรงบันดาลใจ มันไม่เคยนั่งภาวนาให้โชคดีลอยมาหา มันรู้ว่าอะไรที่มันอยากได้ มันต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยมือตัวเอง ไม่ใช่แค่คิดแต่ลงมือทำมันทุกวัน และไม่ใช่แค่ทำตอนว่าง แต่จัดเวลาทำแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด เป้าหมายของคนสำเร็จมันไม่ได้เขียนไว้ในกระดาษเฉยๆ แต่มันฝังอยู่ในนิสัย อยู่ในการตัดสินใจเล็กๆ ทุกวัน อยู่ในการปฏิเสธสิ่งล่อใจ อยู่ในความสามารถที่จะโฟกัสกับเรื่องสำคัญจริง ๆ คนส่วนใหญ่แม่งเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมายตัวเอง ดูซีรีส์ เลื่อนฟีด เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น แต่คนสำเร็จแม่งไม่สนหรอก มันสนใจอย่างเดียวว่า วันนี้กูเข้าใกล้เป้ามากขึ้นอีกก้าวหรือยัง บางคนบอกกูอยากมีเงินล้าน แต่ไม่มีแผนเลยว่าจะหาเงินจากอะไร ไม่รู้เลยว่าต้องเก็บวันละเท่าไหร่ ต้องลงทุนแบบไหน ต้องฝึกอะไรเพิ่ม มึงอยากได้ล้านแต่มึงยังคิดเหมือนคนมีพัน ยังใช้เงินเหมือนคนไม่มีเป้าหมาย ยังนอนดึกตื่นสายเหมือนคนที่ไม่ต้องการอะไรจากชีวิตนี้ แล้วมึงจะได้มันยังไงวะ เป้าหมายของคนสำเร็จ มันต้องทำให้มึงเปลี่ยนตัวเอง มันต้องผลักให้มึงไม่ทนอยู่กับเวอร์ชั่นเก่าๆที่เคยล้มเหลว เป้าที่ดีแม่งไม่ได้แค่ท้าทาย แต่มันต้องทำให้มึงกลัวด้วยนิดๆ เพราะถ้าเป้ามันไม่ใหญ่พอที่จะทำให้หัวใจมึงเต้นแรง แปลว่าเป้านั้นมันไม่พอมึงแล้ว มึงต้องกล้าตั้งเป้าที่คนอื่นแม่งหัวเราะใส่ มึงได้เลย เพราะคนที่มันคิดเล็ก มันไม่มีวันเข้าใจคนที่มันคิดใหญ่ อย่ารอให้ใครมาเห็นด้วยกับเป้ามึง อย่ารอให้โลกยอมรับก่อนมึงจะเริ่มเดิน เพราะชีวิตนี้แม่งสั้นเกินไปที่จะรอคำอนุญาตจากใคร ทุกครั้งที่มึงกล้าตั้งเป้าใหญ่ขึ้น มันจะบังคับให้มึงโตขึ้น ไม่ใช่แค่โตในผลลัพธ์แต่โตในกระบวนการด้วย โตในวินัย โตในความคิด โตในความอดทน และโตในความรับผิดชอบ มึงต้องยอมรับก่อนว่าการจะไปถึงเป้าหมายมันไม่ง่าย แต่มันเป็นไปได้ ขอแค่มึงไม่หยุด ขอแค่มึงรู้ว่าทุกวันที่มึงขยับมันนับหมด มึงจะวิ่ง จะเดิน จะคลาน ขอแค่มึงไม่ถอยหลัง แล้ววันหนึ่งมึงจะหันกลับมามอง แล้วมึงจะภูมิใจชิบหาย ว่ากูแม่งเลือกไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ กูเลือกตั้งเป้าหมายแบบคนสำเร็จ แล้วกูก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้จริง ลองเงียบดูสักนาทีมึง แล้วถามตัวเองว่าเป้าที่มึงตั้งวันนี้ มันพอมึงจริงไหม มันผลักให้มึงลุกขึ้นมาทำอะไรจริงจังไหม ถ้ายังเปลี่ยนเลยตอนนี้ ตั้งให้มันใหญ่ขึ้น ชัดขึ้น กล้าขึ้น แล้วลงมือเลยทันที เพราะถ้ามึงไม่ทำตอนนี้ ชีวิตมึงอีกสิบปีข้างหน้าก็จะยังอยู่ที่เดิม ข้อหนึ่งเป้าหมายของคนสำเร็จต้องชัดเจนแบบไม่ต้องแปล มึงต้องเข้าใจก่อนนะว่า ความชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ไม่มีใครบนโลกนี้เดินไปถึงเป้าหมายได้ถ้ามึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้ามึงคืออะไร และต้องใช้เวลาแค่ไหน ต้องแลกอะไร ต้องผ่านอะไรมาบ้าง คนที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะไม่มีเป้าหมาย แต่เพราะมีเป้าหมายที่ไม่เคยชัดเจนพอ ตั้งแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆ อยากรวยแต่ไม่รู้จะหาเงินจากอะไร อยากมีชีวิตดีแต่ไม่เคยกำหนดเลยว่าชีวิตดีของตัวเองหน้าตาเป็นยังไง แล้วรู้ไหมว่าทำไมคนถึงตั้งเป้าแบบเบลอๆ เพราะมันปลอดภัย เพราะถ้ามึงไม่เคยชัดมึงก็ไม่เคยผิด มึงจะได้ไม่ต้องรู้สึกแย่ว่าตัวเองล้มเหลว แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มึงไม่ไปไหนสักที คนสำเร็จมันกล้าตั้งเป้าแบบที่คนอื่นฟังแล้ว อาจจะหัวเราะเยาะมันกล้าตั้งแบบเจาะจงจนใครได้ยิน ยังตกใจว่าเออมึงจะจริงขนาดนี้เลยหรือวะ ใช่กูจริง เพราะกูไม่ได้ตั้งเป้าเพื่อให้คนอื่นพอใจ กูตั้งเป้าเพื่อให้ชีวิตกูเปลี่ยน ถ้ามึงบอกว่าอยากมีเงินเยอะ กูจะถามมึงกลับเลยว่าเยอะคือเท่าไหร่ ภายในเมื่อไหร่ มึงจะทำยังไงให้ถึง ถ้ามึงตอบไม่ได้แม้แต่คำถามเดียว เป้านั้นไม่ใช่เป้าหมาย มันคือคำเพ้อที่มึงพูดให้ตัวเองรู้สึกดีแค่ชั่วคราว เป้าหมายที่ดีมันต้องวัดผลได้ ต้องตั้งเวลาได้ ต้องรู้เลยว่าถึงเมื่อไหร่ และต้องมีภาพในหัวชัดเจนว่าถ้ากูได้สิ่งนี้กูจะรู้สึกยังไง ชีวิตกูจะเปลี่ยนยังไง แล้วมึงจะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ดึงมึงให้ลุกขึ้นมาเดินทันที มึงต้องเลิกตั้งเป้าแบบคนไม่เอาจริงได้แล้ว มึงต้องเลิกใช้คำว่า อยากมีแล้วเปลี่ยนเป็นกูจะมี เลิกพูดว่า หวังว่า แล้วเปลี่ยนเป็นกูลงมือ เลิกพูดว่า สักวัน แล้วเปลี่ยนเป็นภายในหกเดือนนี้ เพราะคนที่สำเร็จแม่งไม่เชื่อเรื่องโชคหรอก มันเชื่อเรื่องเป้าที่ชัด และการลงมือทำทุกวันแบบไม่มีข้อแม้ ถ้ามึงยังรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนค่อยตั้งเป้า มึงไม่มีวันพร้อมหรอก เพราะชีวิตมันไม่มีคำว่า พร้อมหมดทุกอย่าง มีแต่มึงต้องกล้าพอจะเริ่ม ถามตัวเองตอนนี้เลยมึงเป้าหมายที่มึงตั้งตอนนี้ มันชัดแค่ไหน มึงกล้าบอกคนอื่นไหมว่ามันคืออะไร มึงกล้าเขียนใส่กระดาษแล้วติดไว้หน้าห้องนอนทุกวันไหม ถ้ายังไม่กล้า เป้านั้นยังไม่ใช่เป้าจริงของมึง เริ่มจากการเขียนมันออกมาให้ชัด ไม่ต้องหลบไม่ต้องอ้อม เขียนแบบที่มึงอ่านแล้วสะอึกเอง เขียนแบบที่มึงรู้เลยว่าถ้ามึงไม่ลุกขึ้นมาทำ มึงกำลังทรยศตัวเอง เขียนแบบที่ทุกเช้าแม่งจะเตือนมึงว่า ถ้ามึงยังไม่ลุยมึงก็จะอยู่ที่เดิมไปอีกปี เป้าหมายแม่งไม่ใช่สิ่งที่เขียนไว้ให้ดูเท่ แต่มันต้องเป็นของจริงที่ผลักมึงให้เปลี่ยนทุกวัน แล้วเชื่อกู ถ้ามึงชัด มึงจะเริ่มเห็นทาง พอเห็นทาง มึงจะกล้าเดิน พอเดิน ชีวิตมันจะเริ่มขยับ แล้วสุดท้าย มึงจะกลายเป็นคนที่มองย้อนกลับมาแล้ว พูดได้เต็มปากว่า กูแม่งสำเร็จได้ เพราะกูตั้งเป้าแบบโคตรชัดแล้ว ก็ลงมือแบบไม่มีข้อแม้ ข้อ สอง เป้าหมายของคนสำเร็จมันไม่ได้แค่อยากได้ แต่มันคือกูต้องได้ ฟังให้ดีนะมึง คนทั่วไปเวลาเขาตั้งเป้าหมาย เขาตั้งแบบอยากได้ อยากสำเร็จ อยากมีเงิน อยากมีธุรกิจของตัวเอง อยากมีชีวิตดีๆ แต่มึงรู้ไหมว่าคำว่า อยากได้ มันอ่อนแอขนาดไหน เพราะคำว่า อยาก มันแปลว่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน ถ้าเจอปัญหาก็หยุดไว้แค่นี้ แต่มึงดูคนที่แม่งสำเร็จจริงๆสิ ไม่มีใครแม่งใช้คำว่า อยาก เขาใช้คำว่า ต้อง ต้องได้ ต้องทำให้ถึง ต้องไปให้สุด เพราะเขาไม่มีทางเลือกอื่น เพราะเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองมีแผนสำรองที่ชื่อว่าล้มเลิกเขาทำเหมือนชีวิตมีแค่ทางเดียวคือเดินหน้า มึงรู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขามองเป้าหมายยังไง เขามองเหมือนเป็นคำสั่งจากข้างใน ไม่ใช่ ความฝันจากข้างนอก เขาไม่ถามว่าวันนี้กูขี้เกียจไหม เขาถามว่า วันนี้กูทำอะไรแล้วบ้างให้เป้าแม่งใกล้ขึ้น เขาไม่ถามว่า คนอื่นจะว่าไง เขาถามว่า เป้านี้สำคัญกับกูแค่ไหน เขาไม่รอฟ้าเปิด เพราะเขาเชื่อว่าถ้ากูไม่ลงมือฟ้ามันก็ไม่มีวันเปิดให้กูหรอก มึงเคยเห็นนักกีฬาที่อยากได้เหรียญทองแต่ซ้อมแบบขอไปทีไหม ไม่มีหรอก เพราะเขารู้ว่า อยาก มันไม่พอ เขาต้องซ้อมทุกวันเหมือนคนบ้า ต้องกินต้องนอนต้องควบคุมทุกอย่างเหมือนชีวิตแม่งขึ้นอยู่กับชัยชนะนั้น คนที่เขาบอกว่า กูต้องได้ น่ากลัวชิบหาย เพราะเขาไม่ได้เดินหาโอกาส แต่เขาสร้างโอกาสด้วยมือของตัวเอง เขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจ แต่เขาบังคับตัวเองให้ลุกจากที่นอนตอนตีห้าแม้ในวันที่ไม่มีไฟอะไรเลย มึงอยากรวยใช่ไหม กูถามกลับเลย มึง อยากรวย หรือ ต้องรวย เพราะถ้ามึงแค่ อยากมึงจะมีข้ออ้างเต็มไปหมด แต่มึงจะไม่มีแผนเลยสักข้อ แต่ถ้ามึง ต้องรวย มึงจะเริ่มเรียนรู้เรื่องการเงิน มึงจะเริ่มหาวิธีสร้างรายได้เพิ่ม มึงจะเลิกใช้เงินสุ่มสี่สุ่มห้า และมึงจะเริ่มจัดลำดับชีวิตใหม่หมด เพราะคนที่บอกว่าต้องได้ เขายอมตัดสิ่งที่ไม่ช่วยให้ไปถึงเป้าออกให้หมด จะเป็นเพื่อน เป็นกิจกรรม เป็นนิสัย เป็นอะไรที่ทำให้เสียเวลา เขาจะตัดออกหมด เขาเลือกเองว่า อะไรมันช่วยให้กูถึงเป้ากูจะทำ และอะไรที่ขวางกูจะเลิก แบบไม่ต้องมีใครมาบอก นี่แหละมึง คนที่สำเร็จเขาไม่ได้พึ่งพรสวรรค์ ไม่ได้พึ่งดวง แต่พึ่งสิ่งเดียวคือ วินัย ที่เกิดจากคำว่า ต้องได้ ไม่ใช่แค่อยากได้ เพราะเมื่อไหร่ที่มึงเปลี่ยน mindset จาก อยาก เป็นต้อง ทุกสิ่งรอบตัวมันจะเริ่มเปลี่ยน มึงจะเริ่มจัดชีวิตใหม่แบบไม่รู้ตัว มึงจะเลือกคบคนที่มีไฟ มึงจะเลือกกินเลือกนอนเลือกทำอะไรที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ไม่ใช่ทำเพื่อหนีความจริง แล้วสุดท้ายมึงจะเข้าใจคำนี้แบบลึกที่สุดว่า คนที่สำเร็จแม่งไม่เก่งกว่าใครหรอก แต่มันเอาจริงกับเป้ามากกว่าคนอื่นล้านเท่า ข้อ สาม เป้าหมายของคนสำเร็จมันไม่ได้ใช้ความรู้สึกนำ แต่มันใช้ระบบคิดนำทุกวัน มึงรู้ไหมว่าคนที่ล้มเหลวส่วนใหญ่ แม่งไม่ได้ล้มเพราะไม่เก่ง ไม่ได้ล้มเพราะไม่พยายามด้วยซ้ำ แต่มันล้มเพราะใช้ อารมณ์นำชีวิต วันไหนรู้สึกดีก็ลุย วันไหนขี้เกียจก็พัก วันไหนเหนื่อยก็หยุด มึงเป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้าใช่กูจะบอกตรงๆนี่คือสูตรล้มเหลวที่แม่นยำที่สุดในโลก แต่มึงดูคนที่แม่งไปถึงเป้าหมายจริงๆสิ แม่งมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน มันก็เหนื่อยมันก็เบื่อมันก็มีวันที่แม่งไม่อยากลุกจากเตียงเหมือนมึงนั่นแหละ แต่สิ่งที่มันมีมากกว่ามึงคือระบบคิด ที่แม่งตื่นเช้ามาแล้วรู้เลยว่าวันนี้ต้องทำอะไร ต้องขยับตรงไหน ถึงเป้าจะยังอีกไกลแต่แม่งรู้ว่าทุกก้าวคือการเดินเข้าใกล้มัน ระบบคิดของคนสำเร็จแม่งโคตรมีวินัย เขาไม่ได้ทำเพราะรู้สึกอยากทำ เขาทำเพราะมันต้องทำ เพราะมันเป็นแผน ไม่ใช่อารมณ์ลองนึกถึงนักบินบินเครื่องบินสิ มึงคิดว่ามันใช้อารมณ์หรือว่าวันนี้กูขับดีไม่ดี ไม่มีทาง เขามีระบบ เขารู้เลยว่าแต่ละขั้นตอนต้องทำอะไรต่อ ต้องตรวจอะไรบ้างก่อนบิน ต้องรับมือกับสถานการณ์ยังไงถ้าเกิดปัญหา ชีวิตมึงก็เหมือนกันมึง ถ้ามึงยังใช้ความรู้สึกเป็นคนขับ เป้ามึงจะกลายเป็นแค่ภาพลวงตา มึงจะพายเรือวนอยู่ในวงกลม แม่งก็เลยมีแต่คำว่า จะทำกับว่าจะเริ่ม เดี๋ยวทำ แล้วผ่านไปอีกปีแม่งก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้ามึงเริ่มสร้างระบบในหัวนัก แม่งเปลี่ยนเลย มึงจะไม่ต้องพึ่งไฟ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ เพราะมึงมีเวลาลงมือ แทนไฟลุกวูบวาบ เช่น ทุกเช้ามึงจะต้องวางแผนก่อนเริ่มงาน ทุกวันศุกร์จะทบทวนสิ่งที่ทำไป ทุกสิ้นเดือนจะเช็คเป้า ถ้าทำได้เกินเปลี่ยนเป้าให้สูงขึ้น ถ้าทำไม่ได้ดูว่าเพราะอะไรแล้วแก้ คนที่ใช้ระบบคิดนำ มันไม่เคยมีคำว่าหลงทาง เพราะมันมีแผนตลอด ถ้ามึงไม่มีแผน ทุกทางแม่งก็ดูใช่ไปหมด สุดท้ายมึงจะเหนื่อยฟรี แล้วก็กลับมาบอกตัวเองว่า ชีวิตแม่งไม่แฟร์จริงๆแล้วมันแฟร์นัก แต่มึงดันไม่มีระบบ ถ้ามึงยังไม่มีระบบคิดแบบนี้ เริ่มง่ายๆเลย หยิบสมุดมาสักเล่ม เขียนเป้ามึงให้ชัด แตกออกมาเป็นแผนย่อย ตั้งว่าแต่ละวันต้องทำอะไร แต่ละอาทิตย์ต้องได้ผลลัพธ์อะไร แล้วเอาไปติดไว้ข้างเตียงแม่งเลย ทุกเช้าตื่นมาให้มันเป็นสิ่งแรกที่มึงเห็น อย่าใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเองทุกวัน เพราะการตามใจตัวเองแม่งอาจสบาย แต่มันจะพามึงไปอยู่ในที่ที่มึงไม่อยากอยู่ตลอดชีวิต จำไว้มึง อารมณ์แม่งมีขึ้นมีลง แต่วินัยและระบบคิดมันอยู่ได้ตลอด แล้วนั่นแหละคือสิ่งที่แยก ผู้ชนะ ออกจากผู้ฝัน ได้แบบเด็ดขาด ถ้ามึงอยากสำเร็จ อย่าเชื่อความรู้สึกตัวเองมากไป แต่ให้เชื่อแผน ที่มึงวางไว้ตอนสติดีที่สุด แล้วทำตามมันแบบไม่มีข้อแม้ ข้อ สี่ เป้าหมายของคนสำเร็จมันต้องยิ่งใหญ่พอ ที่จะทำให้มึงไม่กล้าหยุด มึงเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนบางคนแม่งมีแรงทุกวัน ทำไมแม่งตื่นตีห้าโดยที่ไม่ต้องตั้งนาฬิกา ทำไมแม่งไม่เคยต้องโดนใครบังคับ เพราะเป้าหมายของมัน ยิ่งใหญ่ พอที่จะผลักให้แม่งลุกขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องมีใครจูง แต่กับบางคนเป้าแม่งเล็กจนเบื่อชีวิตไปเอง เล็กจนไม่มีพลังจะสู้ เล็กจนรู้สึกว่าทำไปทำไมวะ แล้วก็เลิกแล้วก็วนลูปแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมทุกปี แม่งเศร้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วมึง คนที่สำเร็จเป้าหมายของมันไม่ใช่แค่จะมีเงินใช้ แต่มันอยากดูแลครอบครัวให้สุขสบาย อยากเปลี่ยนโลกของคนที่มันรัก อยากพลิกชีวิตจากศูนย์ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เป้ามันใหญ่จนไม่กล้าขี้เกียจไงมึง แล้วมึงล่ะ เป้ามึงใหญ่พอไหมวะ หรือมึงตั้งเป้าแบบขอไปที อยากมีเงินพอใช้อยากแค่ไม่ลำบาก อยากแค่พอมีเวลาให้ตัวเอง กูจะบอกให้นะมึง เป้าที่เล็กเกินไป มันไม่ปลุกชีวิตมึงหรอก มันไม่เขย่าจิตมึงพอจะทำให้ลุกขึ้นมาสู้ เป้าที่ดีแม่งต้องทำให้มึงกลัวด้วยซ้ำ กลัวว่าจะไม่ถึง กลัวว่าถ้าไม่เริ่มตอนนี้จะไม่ทัน กลัวว่าจะปล่อยให้เวลาผ่านไปอีกปีโดยไม่มีอะไรเปลี่ยน เป้าที่ดีแม่งต้องใหญ่ จนมึงรู้สึกว่า กูต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้ไปถึงมัน แล้วรู้ไหมว่าทำไมคนบางคนถึงยิ่งใหญ่ เพราะเขากล้าคิดเป้าใหญ่ตั้งแต่ต้น ไม่ใช่คิดเล็กแล้วค่อยๆขยาย เขาคิดใหญ่แล้วค่อยๆเดิน มึงต้องกล้าเหมือนกัน มึงต้องกล้าตั้งเป้าใหญ่แบบที่คนฟังแล้วคิดว่า มึงบ้าไปหรือเปล่า เพราะแม่งจะไม่มีใครเข้าใจเป้าของมึงจนกว่ามึงจะทำสำเร็จ เป้าที่ใหญ่พอแม่งจะเปลี่ยนมึงทั้งคน เปลี่ยนจากคนที่เลื่อนฟีดทุกวันเป็นคนที่ลุกขึ้นมาวางแผนชีวิตทุกเช้า เปลี่ยนจากคนที่นั่งบ่นว่าเบื่องานเป็นคนที่ลงมือสร้างทางใหม่ ให้ตัวเองโดยไม่รอใคร แล้วอย่าไปฟังเสียงนอกตัวให้มากเกินไปมึง เพราะถ้ามึงไปตั้งเป้าใหญ่แล้ว ไปถามคนที่เป้าชีวิต ยังไม่เคยพาเขาไปไหนเลย มึงก็จะได้คำตอบแค่ว่า เป็นไปไม่ได้ อย่าคิดมาก ใช้ชีวิตสบายๆเถอะ ซึ่งแม่งก็ไม่ผิดหรอกถ้ามึงอยากอยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิต แต่มึงไม่ใช่คนแบบนั้นใช่ไหมวะ มึงต้องตั้งเป้าให้ใหญ่จนมึงตื่นเต้นทุกครั้งที่คิดถึงมัน ให้มันใหญ่พอจะผลักมึงให้ทำในวันที่ไม่อยากทำ ใหญ่พอจะบังคับมึงให้เดินแม้ในวันที่มึงเหนื่อยจนอยากหยุด อย่าตั้งเป้าให้เล็กพอที่จะหลับตาลืมตาแล้ว ก็ยังอยู่ที่เดิม แต่มึงต้องตั้งเป้าให้ใหญ่พอที่วันหนึ่งจะมองย้อนกลับมาแล้วพูดว่า แม่งโคตรคุ้มเลยที่กูไม่ยอมแพ้ แล้วตอนนี้มึงกล้าตั้งเป้าแบบนั้นหรือยัง ข้อ ห้า คนสำเร็จแม่งรู้จักยอมแพ้ให้ถูกจุด เพื่อจะได้ไม่ล้มทั้งชีวิต มึงฟังแล้วอาจจะงง อ้าวกูต้องตั้งเป้าต้องเดินหน้าแล้ว ทำไมข้อ ห้า มึงบอกให้ยอมแพ้วะ กูจะบอกให้ชัดตรงนี้เลยมึง การยอมแพ้บางอย่างแม่งไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือกลยุทธ์ในการเอาตัวรอด และชนะให้ได้ในระยะยาว คนที่แม่งสำเร็จจริงๆ มันไม่ได้เดินทางแบบหัวชนฝาตลอดเวลานะมึง มันรู้ว่าเมื่อไหร่ควรลุย เมื่อไหร่ควรถอย เมื่อไหร่ควรเปลี่ยนวิธี หรือบางครั้งแม่งก็รู้ว่า สิ่งนี้แม่งไม่ work ว่ะ แล้วมันก็ยอมวางแบบมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้ทิ้งชีวิตทั้งชีวิตไปกับเป้าที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง มึงเคยเห็นคนที่ฝืนอยู่กับธุรกิจที่ขาดทุนมาเจ็ดปีไหม มึงเคยเจอคนที่แม่งพยายามดันตัวเองไปในทางที่ไม่ได้เหมาะกับตัวเองเลยไหม ทั้งที่ใจจริงรู้ว่าแม่งไม่ใช่ แต่ก็ไม่กล้ายอมแพ้เพราะกลัวคนอื่นจะว่า กลัวจะดูล้มเหลว กูจะบอกให้เลยนะ คนที่แม่งยิ่งใหญ่จริงๆ แม่งไม่ได้กลัวคำว่า แพ้แต่มันกลัวคำว่า เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเวลามันคือทรัพยากรที่ซื้อคืนไม่ได้ ต่อให้มึงรวยล้นฟ้าแค่ไหน มึงก็ไม่มีสิทธิ์ย้อนเวลากลับไปใช้โอกาสที่มึงทิ้งไป เพราะฉะนั้นคนที่แม่งคิดเป็นมันจะยอมแพ้บางสิ่ง เพื่อเก็บพลังไปใส่ ในบางสิ่งที่มีอนาคตมากกว่า มันรู้ว่าเส้นทางสู่เป้าหมายแม่งไม่ใช่ทางตรงเสมอไป บางทีมึงต้องเลี้ยว บางทีต้องหยุดซ่อมเครื่องยนต์ชีวิต แล้วค่อยไปต่อแบบเต็มกำลัง การยอมแพ้ให้ถูกจุดคืออะไร คือการกล้าบอกตัวเองว่า กูผิด กล้ายอมรับว่าทางนี้มันตันจริง ๆ กล้ายอมรับว่าไอเดียนี้แม่งล้มเหลว ไม่ต้องดันทุรัง แล้วเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปวางแผนใหม่ ให้คมกว่าเดิม มึงอย่าคิดว่าความพยายามที่มากพอจะทำให้ทุกอย่างสำเร็จนะ เพราะถ้ามึงใช้ความพยายามผิดที่ มึงจะเหนื่อยจนหมดแรงแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ามึงพยายามวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าให้ถึงโตเกียว มึงจะวิ่งจนตายก็ไม่ถึงหรอกมึง เพราะสนามแม่งผิดตั้งแต่แรก แล้วมึงจะยังพยายามอยู่ไหม หรือจะหยุดปรับเส้นทาง แล้วเริ่มใหม่ให้ถูก นั่นแหละคนสำเร็จแม่งไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแผนเลย เพราะมันไม่ผูกชีวิตไว้กับวิธี แต่มันผูกชีวิตไว้กับเป้าหมาย วิธีไหนได้มันใช้ วิธีไหนไม่ได้มันเปลี่ยน แต่เป้านั้นมันไม่มีวันเปลี่ยน มึงต้องฝึกให้เป็นมึงเลิกกลัวคำว่าแพ้แล้วเริ่มมองว่า แพ้เพื่อวางแผนใหม่ มันคือกระบวนการของคนที่แม่งจะไปได้ไกลกว่าใคร มึงดูโค้ชทีมบอลระดับโลกสิเขาเปลี่ยนแผนตลอดเวลา เปลี่ยนตัวผู้เล่นตลอดเวลา เพราะเขารู้ว่าเกมจริงแม่งไม่มีอะไรแน่นอน แล้วชีวิตแม่งก็โหดกว่าเกมบอลอีกสิบเท่า มึงจะหัวชนฝาแบบเดิมตลอดได้ยังไง สุดท้ายกูฝากไว้เลยตรงนี้มึงแพ้แบบโง่ๆคือ เลิกไปเพราะขี้เกียจแต่แพ้แบบคนฉลาดคือวางแผนใหม่ เพราะเห็นว่าทางนี้มันไม่ work แล้วกลับมาแม่งหนักกว่าเดิม และคนที่กล้าแพ้ให้ถูกจุด วันหนึ่งแม่งจะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่บนยอดเขา แล้วหันกลับมามองข้างล่างด้วยสายตาที่พูดว่า กูเคยเกือบพังแต่กูเลือกไม่พัง ข้อ หก คนสำเร็จไม่เคยหยุด เรียนรู้และปรับตัว เพราะโลกมันไม่เคยหยุดหมุน มึงเคยคิดไหมว่าทำไมบางคนแม่งดูเหมือนจะอยู่ดีมีสุขสบายไปตลอด แล้วบางคนแม่งติดอยู่กับที่เหมือนรถติดไฟแดงตลอดชีวิต ความจริงมันไม่ได้อยู่ที่โชค หรือพรสวรรค์ แต่มันอยู่ที่ว่า ใครแม่งรู้จักเรียนรู้และปรับตัวได้เร็วกว่า มากกว่ากัน โลกตอนนี้แม่งหมุนเร็วกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า เทคโนโลยีเปลี่ยนทุกวัน วิธีการทำงานเปลี่ยนไปเร็วจนถ้าไม่ปรับตัว มึงแม่งจะกลายเป็นคนล้าสมัย ที่ตกยุคและถูกทิ้งไว้ข้างหลังแบบไม่รู้ตัว พอมึงอยู่ในยุคที่เปลี่ยนแปลงทุกวินาทีแบบนี้ ถ้ามึงหยุดเรียนรู้ มึงก็คือคนที่เดินถอยหลังอยู่ในโลกที่เดินหน้าไปข้างหน้า คนสำเร็จแม่งเข้าใจว่า ความรู้ไม่เคยเต็มถัง แล้วก็ไม่เคยมีถังใบไหนพอที่จะใส่ความรู้ทั้งหมดในโลกนี้ เพราะงั้นมึงต้องพร้อมที่จะเติมถังของมึงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ดูคลิป หรือแม้แต่คุยกับคนที่มีไอเดียใหม่ๆ แต่การเรียนรู้มันไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลนะมึง มันคือการนำสิ่งที่เรียนรู้มา ปรับใช้กับชีวิตจริง ปรับใช้กับเป้าหมายของมึงคนที่เรียนรู้แต่ไม่เอามาปรับใช้แม่ง ก็เหมือนคนเก็บของแต่ไม่เคยใช้งาน มีแต่ของเต็มบ้านแต่ชีวิตไม่เปลี่ยน และการปรับตัวนี่แหละที่สำคัญที่สุด คนที่สำเร็จแม่งรู้ว่าความยืดหยุ่นคือ อาวุธลับ ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวิธีทำงาน แต่มึงอาจต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนทัศนคติ ถ้ามึงยึดติดกับวิธีเดิม ยึดติดกับความคิดเก่าๆ มึงจะไม่มีวันไปไหน ความสำเร็จแม่งไม่ใช่แค่เรื่องความพยายาม แต่มันเป็นเรื่องของการพยายามที่ฉลาดด้วย คนสำเร็จแม่งจะเปิดใจรับฟัง รับรู้ความเปลี่ยนแปลง แล้วก็กล้าทำในสิ่งที่คนอื่น อาจกลัวหรือไม่ยอมทำ มึงอยากเป็นคนแบบนั้นไหม หรือจะเป็นคนที่หยุดอยู่ที่เดิม รอให้โลกหยุดหมุนก่อน กูบอกเลยว่าการเรียนรู้และปรับตัวมันเป็นเรื่องที่ต้องมีวินัยเหมือนกัน ไม่ใช่ทำครั้งสองครั้งแล้วหยุด มึงต้องทำมันจนกลายเป็นนิสัย เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมึง ไม่งั้นเป้าหมายที่มึงตั้งไว้ก็จะค่อยๆห่างไกลไปทุกวัน แล้วถ้ามึงเริ่มจากวันนี้ ลองอ่านบทความ ฟังพอดแคสต์ หรือเจอใครที่มีอะไรดีๆสอน ลองเปิดใจ ลองทำ ไม่ต้องรีบร้อน แต่ต้องสม่ำเสมอ เพราะกุญแจแห่งความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การวิ่งเร็วแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าใครวิ่งได้นานกว่า และปรับตัวได้ดีกว่า ในระยะยาว มึงจะเลือกเป็นแบบไหนคนที่หยุดพัฒนา หรือคนที่แม้จะล้มก็ลุกขึ้นมาเรียนรู้ใหม่ และเดินหน้าต่อ ข้อ เจ็ด คนสำเร็จแม่ง เอาความล้มเหลวมาเป็นบันไดไม่ใช่เป็นกำแพงที่กั้นชีวิต มึงเคยเห็นไหม คนที่ล้มแล้วล้มอีกจนไม่ลุก คนที่ผิดพลาดครั้งเดียว แม่งยอมแพ้เลย มึงอยากเป็นแบบนั้นไหม หรือมึงอยากเป็นคนที่ใช้ความล้มเหลวนั่นเป็นแรงส่ง ที่ทำให้กูลุกขึ้นมาอีกครั้ง ฟังนะ ความล้มเหลวมันไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่ฝันร้าย แต่มันคือของขวัญ ที่ใครก็ได้รับแต่ไม่มีใครอยากเปิดกล่อง คนสำเร็จแม่งไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่มันกลัวที่จะไม่ลุกขึ้นหลังจากล้ม ทุกครั้งที่มึงล้ม มึงมีทางเลือกแค่สองทาง หนึ่งคือ อยู่กับความล้มเหลวนั้น และสองคือ ใช้มันเป็นบันได เพื่อขึ้นไปสูงกว่าเดิม มึงเลือกทางไหน มึงอย่าลืมนะ คนที่สำเร็จในโลกนี้แทบทุกคนแม่งเคยล้มจนแทบจะหมดกำลังใจมาแล้ว แต่ความแตกต่างคือ พวกมันไม่ยอมให้อดีตมาบั่นทอนอนาคต มันเรียนรู้ วิเคราะห์ แล้วลุกขึ้นเดินต่อ ถ้ามึงมองความล้มเหลวเป็นแค่ความเจ็บปวด มึงจะติดอยู่ในวงจรเดิมซ้ำๆ แต่ถ้ามึงมองมันเป็นครูที่สอนมึงว่าทำอะไรผิด ทำไมมันผิด แล้วต้องแก้ยังไง มึงจะกลายเป็นคนที่แม่งแข็งแกร่งกว่าเดิมทุกครั้ง กูอยากให้มึงคิดแบบนี้ ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้มึงล้มเหลว จริงๆ แต่คือมึงยอมแพ้ที่ทำให้มึงล้มเหลว ถ้ามึงไม่ยอมแพ้ ไม่มีอะไรหยุดมึงได้หรอก คนสำเร็จแม่งไม่แคร์เสียงคนรอบข้างตอนล้ม เพราะเสียงพวกนั้นแม่งก็ไม่ได้สร้างชีวิตมึง มึงต่างหากที่ต้องสร้าง มึงต่างหากที่ต้องยืนขึ้นมา ใช้ความล้มเหลวเป็นบันไดขึ้นไป และอีกอย่าง ความล้มเหลวแม่งทำให้มึง ฉลาดขึ้น ฉลาดขึ้น เพราะมึงผ่านมันมารู้ว่าต้องหลีกเลี่ยงอะไร ต้องแก้ปัญหาแบบไหน คนที่ไม่เคยล้มแม่งไม่รู้จักความจริงข้อนี้ ดังนั้นถ้ามึงตั้งใจจะสำเร็จ มึงต้องโอบกอด ความล้มเหลว ต้องทำความรู้จักกับมัน ต้องไม่กลัวที่จะล้มใหม่ เพราะนั่นแหละคือวิธีที่คนสำเร็จใช้เดินหน้า กูบอกตรงนี้เลยนะ ถ้ามึงกล้ารับมือกับความล้มเหลว มึงจะไม่ใช่แค่คนที่สำเร็จ แต่จะเป็นคนที่เก่งกว่าทุกคนที่กลัวล้ม ที่แค่หยุดอยู่ที่ความกลัว มึงอย่าคิดว่าคนสำเร็จเกิดมาโชคดี หรือมีพรสวรรค์มากกว่า แม่งไม่ใช่เลย แต่เขาเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ เลือกที่จะเรียนรู้ และเลือกที่จะลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม ถ้ามึงอยากสำเร็จ เริ่มจากวันนี้ ตั้งใจจริง ลงมือทำ แล้วจะเห็นว่าชีวิตแม่งเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามึง อย่าลืมเอาสิ่งที่ได้ไปใช้ เพราะกูเชื่อว่ามึงทำได้ และกูเชื่อว่ามึงต้องสำเร็จ